ดูหู
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนะครับทุกคน ไปดูกันเลยว่ารหัสอะไรไปดูเลย ก็รหัสนี้เลยนะครับผมนี่ รหัสก็นี่เลย นะครับผม ใครอยากได้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับผม รหัสนี้เลยนะครับผม มีชื่อผมด้วยเห็นไหมมีชื่อคนเวลตันด้วย นะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับผมสุ่มแจกเลย สุ่มแจกนะครับสุ่มแจก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูรหัสด้วยนะครับผม เครื่องค้างอาจจะเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย อ่าก็เข้าไปดูกันเลยครับ เข้ามาเลยเข้าไป เข้าไปรหัสนี้ก็มีผลด้วยนะครับผมเลเวลก็พอใช้ได้นะครับผม พอใช้ได้ รอแป๊บ เครื่องกระตุกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอ ตัดไปตอนที่มันมาเลย นี่นะครับรหัสนี้เลยนะครับผมนี่รหัสไหนมีผลยางยืดนะครับผมเลเวลก็มีนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมสุ่มแจกนะ ห้าสิบผู้ติดตามนะผมจะเอารหัสแบบเลเวลร้อยมาแจกนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยไม่ต้องกดแชร์หรอกครับกด subscribe ให้ผมก็พอผมก็พอใจแล้วนะครับผม ครับ